สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพบกับพวกเรา RAKLAYPRAN ทิปนะครับผมวันนี้จะมาทำการเพาะต้นกล้าไม้นะครับผมเพาะกล้าดีๆได้ใน3ขั้นตอนนะครับง่ายๆเลยครับวันนี้เราจะมาเพาะกล้าไม้อะไรกันครับนะ
ต้นรักทะเล
โอเคต้นรักทะเลต้นรักทะเลพิเศษยังไงครับ
ก็ กลีบดอกของมันจะมีแค่ครึ่งซี่นี่
เป็นดอกครึ่งซีกอ่าฮะครั่บผมแล้วก็ตัวต้นรักทะเลเนี่ยครับผมเขาเป็นต้นไม้ที่เป็นไม้พุ่มนะครับก็เราจะเห็นนะครับต้นรักทะเลเนี่ยขึ้นอยู่ตามริมชายหาดนะครับเขาจะทนอยู่ในสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งและที่สำคัญนะครับผมก็คือต้นรักทะเลเนี่ย
ใช คือเวลาต้นรักทะเลมันงอกมาเนี่ย กิ่งของมันจะโน้มลงไปที่ลงสู่พื้น และเมื่อมันลงไปสู่พื้นมันก็จะเกิดเป็นต้นไม้แตกราก ก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเป็นเหมือน ที่กำบังการกัดเซาะ
อ่าฮะโอเคก็เนื่องจากว่าต้นเขาเนี่ยโน้มไปแล้วจะกลายเป็นต้นใหม่นะครับพอแตกรากออกมานะครับผมมันทำให้ต้นรักทะเลเนี่ยสามารถรุกคืบเข้าไปในชายหาดเนี่ยแล้วก็เป็นแนวป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งโดยธรรมชาติได้เลยนะครับผมนี่คือสิ่งที่เป็นข้อดีของเขานะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า
นี่
จะทำการชำกิ่งรักทะเลเนี่ย3ขั้นตอนทำยังไงนะครับแบบง่ายๆเลยนะครับมี3ขั้นตอนนะครับคือ
ตัด
แช่
ป
และ โอูเคตัดแช่และปลูกนะครับผม3ขั้นตอนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราทำกันให้ดูนะครับ
ง่ายๆ หนึ่ง
เราจะต้องเลือกนะครับกิ่งที่เราจะนำไปชำเนี่ยจะต้องดูให้มันไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไปนะครับผมเพื่อที่จะให้กิ่งที่เราไปชำเนี่ยมันแตกรากได้ง่ายๆนะครับอย่างเช่นกิ่งนี้ใช้ได้เลยนะครับผมก็สามารถนำไปชำได้เราก็จะตัดเลยนะครับ โอเคอ่ะ ทีนี้เวลาเราได้กิ่งมาแล้วเนี่ยเราก็ นี่นะครับ เราจะเอาให้เหลือ ใบนะครับ จะเด็ดใบออกก่อนนะครับเหลือไว้สักประมาณ 6-7 ใบเพื่อให้กิ่งเขาคายน้ำตอนที่แช่ไว้นะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาไปแช่กันไป หลังจากเราตัดกิ่งมาแล้วนะครับเราก็มาแช่น้ำไว้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เนี่ยครับใช้ถังน้ำแช่ น้ำไว้อย่างนี้ครับคือตรงนี้เรามีกิ่งที่เราตัดและแช่ไว้นานแล้วนะครับโดยปกติเนี่ยควรแช่ไว้ที่ ประมาณ2 สัปดาห์นะครับถึง4 สัปดาห์นะครับอย่างเช่นกิ่งนี้ นี่กิ่งนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีรากแตกงอกออกมานะครับเป็นตุ่มๆอย่างนี้ครับอย่างเงี้ยเราใช้ได้ละเราก็จะเอามาชำใส่ในแก้วนะครับเพื่อเพาะเป็นต้นกล้านะครับเอามาครับเอาดินใส่หน่อยเดี๋ยวเตรียมต้นกล้าหน่อย
ลาก
เพื่อนๆ พอก่อน ตักดินแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็กิ่งเนื่องจากมันยาวนะครับ เราจะตัดยอดออกแล้วนะครับผมเพราะว่า เพื่อให้กิ่งมันสั้นลงนะครับ
บ๊ายบายอ่ะ
ไม่ต้องมีใบแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรากออกแล้วนะครับผม นี่นะครับเราตัดให้สั้นลงนะครับเพื่อให้กิ่งลงในแก้วได้นะครับแล้วเราก็ ใส่ปูเข้าไปนะครับใส่ดินมาเลย ก้นหนึ่งก้น เราใส่ดินให้เต็มแก้วเลยนะครับ เสร็จแล้วเราไม่ต้องไปกดนะครับเราใช้วิธีการกระแทกเอานะครับ กระแทกกับพื้น นี่ดินก็จะลงไปนะครับอย่างนี้แล้วก็จะแน่นนะครับผม โอเคแล้วก็เอาน้ำลดหน่อยนะครับ
มันชุ่ม
นี่นะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ต้นกล้าดีๆนะครับของต้นรักทะเลแล้วนะครับผมก็ง่ายๆนะครับ3ขั้นตอนนะครับ
จากตัด
แช่
และปล
และปูลูกนะครับผมก็จะได้ต้นกล้ารักทะเลแล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยเพื่อนๆที่สนใจนะครับอยากจะได้ต้นกล้ารักทะเลไปปลูกไว้ตามเป็นรั้วบ้านหรืออะไรก็ได้นะครับเพราะว่าเขาดูแลง่ายมากแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยนะครับต้นนี้นะครับผมโอเคนะครับ
วันเว้นวันกล้า
โอเค อันนี้นะครับคือกิ่งชำนะครับที่เราตัดแช่แล้วก็ปลูกนะครับกิ่งใหม่นะครับก็ตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยก็จะไม่มีใบนะครับผมแต่อันนี้เนี่ย ส่วนนี้จะเป็นกิ่งที่เราปลูกไว้แล้วนะครับชำไว้นานแล้วนะครับผมรากก็จะเดินแล้วก็มีใบแตกออกมานะครับผม ก็จริงๆแล้วต้นรักทะเลเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแช่น้ำก็สามารถชำได้นะครับก็คือชำตัดกิ่ง ก็คือว่าตัดกิ่งมาแล้วก็ชำได้เลยนะครับผมแต่ว่ารากอาจจะช้านะครับในการที่จะแตกรากออกมานะครับผมแต่วิธีการแช่น้ำเนี่ยเรา เราทดลองมาแล้วเราเชื่อว่ารากมันแตกเร็วกว่า แล้วก็ทำให้ต้นเนี่ยสามารถ แข็งแรงแล้วก็นำไปปลูกลงพื้นที่ธรรมชาติเนี่ยได้เร็วกว่าการที่เราไม่แช่น้ำนะครับผมก็ ที่นี่นะครับคือเห็นป้ายข้างหลังนี้ไหมครับ ป้ายนี้เป็นเส้นทางศึกษาพันไม้ชายหาดของที่ศูนย์ศาลเสด็จเตี่ยนะครับ ก็เพื่อนๆว่างแวะมาก็แวะมาชมได้นะครับ ช่วงนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะมีเส้นทางบอก เส้นทางก็จะมีบอกนะครับว่าเราอยากรู้ว่าต้นไม้ชนิดไหนนะครับเป็นต้นอะไรเนี่ยก็สามารถสแกน QR code เข้าไปก็จะมีรายละเอียดมาเช่นต้นถั่วคล้านะครับผมผักบุ้งทะเลรักทะเลนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะรู้ว่าต้นไหนเป็นยังไงนะครับ ก็สแกน QR code เข้าไปเลยนะครับผม นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ การเพาะกล้านะครับ ด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ผมก็ถือว่าคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ
ตัดเชโป
ตัดแช่ปลูกนะครับผมโอเค
แค่ 3วิธีง่ายๆ
ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับต้นไม้อื่นได้นะครับ ไม่ใช่แค่ต้นรักทะเลอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าพวกเราเนี่ย เพาะกล้าต้นรักทะเลไว้เพื่อนำไปปลูกตามชายหาดธรรมชาตินะครับ เพื่อสร้างเป็นแนวป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งครับ เป็นพื้นที่ที่เรา สร้างเพื่อทดลองขึ้นมานะครับผมอยากจะฝากนะครับว่าต้นไม้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้นะครับ ตอนนี้เป็นเรื่องที่แบบพีคมากๆเลยครับเรื่อง climate change นะครับผมการปลูกต้นไม้เยอะๆเนี่ยมันช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็ลดออกซิเจนให้นะครับผมทำให้สภาพอากาศดีขึ้นนะครับ ช่วยกันปลูกคนละต้น2ต้นนะครับที่บ้านนะครับได้เลยหรือว่ามีพื้นที่เยอะก็ปลูกไปเยอะๆได้นะครับผม
ช่วยเพิ่มออกซิเจนให้ด้วย
ช่วย
เราช่วยสนใจเรื่องนี้ด้วยนะ เรื่องภาวะโลกร้อนมันหนักมาก
โอเค เรื่องภาวะโลกร้อนเป็นเรื่องใหญ่นะครับผมต้นไม้ช่วยได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการเพาะกล้าต้นรักทะเลนะครับผมก็ถือว่าเราได้กล้าดีๆไปปลูกกันนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ
Subscribe
เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ กับพวกเราชาว RAKLAYPRAN นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย